แต่กระถึงยิ่งเท่าที่บ่าวบ่าวจบ ไงตัดจบทวดทง อันนี้คือข้อสงสัย เติมมาเตพีว่านอดนี้อะไร ตั้งนอกตั้งในที่ตรงในหลังบน มองปากยิ้มแย้มนี่มองแก้มแดงเงอ น่าจูบน้องเดิมสักคืนวันพันเงิน งามได้แต่งทิ้นไม่เกินกลิ่นของคน พี่ทูดดูจะได้รู้ว่ามีเจิง ตัดมาหน้าอกมีเทือยกทงไง ตั้งเพศตั้งใจประคองไว้ท้องแข็ง ทำคุมกรรมนี่ทำกรรมกะมีเวง ใจทวนมากเดือกจะตดเลย ตัดไปจากนี้กะน้องไม่ที่บอก ต้องนึกกันงอกว่ามีอะไรในเลย งากไม่รู้ไอ้งานดูไปเลย ดอกเชิญที่ว่าทางนี้จะเดาเอ้ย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  นั่นแนวเจ้าเอออ่านบอกต้นที่ต่างนี้แหละจะเดา เดา เดา ในเหรียญน็อตไต่อ้น งานไงปักใต้และมีใจสำคัญ มีทางแยกมีบ้านแขกสุดา จริงๆนะหนูมีกลองหูตะเภา เดือติดไทยมันเกิดได้พอดี เรือเล่น เบาเงือ น้ำมันโยก เดืออกน้ำมันจัง ลิงเกือบปังเสียงดังเสียที ตั้งเรือเกือบเทกนี่ตอนแยกทีที ต้มไม่นิดขึ้นมาติดปากเอา เดืองางยาวตุกแก้วตั้งเปลือก มาเปล่าเล่าเรื่องตั้งทรงลูกผูกเท ตึงเรือจมมันคลื่นลมมันจะแรง ทุนแต่ข้าวแต่เปล่าในเพอ ตูขึ้นทีที่น้องนี้ใจแกร่ง เหนื่อยหมดแรงแต่แค่แข็งแค่แค่ กะลงจำเป็นแต่รอวันวีเว ปีเตอปีมาตาได้ เจ้าคอยคอยงาม ไม่รู้ว่าพี่คนมาวันนั้น นี่เธอกะลงเตโดองนอไทย นึกในใจทุกเดือนวันวิวางอรับเสด เจอเมืองลัว อันนี้น้องคุ้มประท้วงนะ สวัสดีจ้ะพี่ปราบ นัดนัดนี้นอนงานล้น แม่นัดนอนงานล้นมีตุลาไล่แต่แจ้งให้ผมขึ้นมาป๊อบ นี่เปิ้นขึ้นมาป๊อบแล้วตอนนี้แจ้งไล่ก็แจ้งมาเลย แต่เวลาตอนแจ้งตีตีผมเจียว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  กูเคยแข่งอะไรมึงที่ไหนอ่ะอ๋อไม่ได้ วันนี้เรามูดเป็นหลอดด้วนตื้นเล่นแม่ไงล่ะ คือแจ้งกับอ๋อสั่งใช่ไหมอันไหนแจ้ง ความยากจริงๆเลยภาษาเอง วันนี้ฉันถูกเลื่อนวันแต่งงานแล้วปรับฉันไม่สบายใจเลย อ๋อนี่ตื่นตุ้นเลื่อนวันแต่งงานแล้วก็นั่นสิแล้วไหนจะนอนเลื่อนวันแต่งงานเขาไม่รู้ วันนี้ฉันจะชวนพี่ปราบไปที่นครไซบุรี ไปถามองค์ราชารู้เรื่องว่าทำไมต้องเลื่อนวันแต่งงานของฉันด้วย เรียบร้อยทีนี้นี่ตื่นตุ้นเลื่อนวันแต่งงานนุติ้นละปิ้นบ่มรับไว้ลุยมอดหมาละตบมาจะเด็กในอันตึน เดี๋ยวนี้โบนี่ตีสาย มีอะไรบ้างนู่นดูล่างครับผมรับไว้แล้ว ให้น้องเกมติดต่อให้ มโนราเออโนราลูกอ้นปลดในตา